ของบาวซิงก่อนเนาะพี่น,อน้งนองเนาะเป็นนี่ได้อันบาวซิงที่ดินใหม่แต่อยู่อยู่บ่อก็อเพ่งปืนแ่ก็ได้ก็บไปอยู่อยู่ได้อยู่อยู่เนาะโอ้เป็นได้มักอยู่บ่มักคักอยู่บ่ที่ดินใหม่แต่ว่าผู้ใหญ่ผมซื้อให้มักคักอยู่เนาะแล้วเปิดใหนคอยเบิง่งรึเปล่า ใช่นิโม่หน่ะเปิดให้ค่อยบ้างดูอ่าใช่ถ่านถ่านดีโอ้ <c oughs> เป็ี่ยนยูใชนะเนาะโอ้คักขาดขาดขาดคือการบดดิวควาแต่ทานมันเบิดเด้อเนาะเปิดโอเป็นถ่ <c oughs> านหมดเ,เลยเนาะ,ะเสียแล้วบาทเดยนะเพนะี่น้องเนาะทางเราเปิดเปลี่ยนยูเนาะเจ้าใส่มือนั่นหะมื่บ้านีนเบ็บบดได้ดีเนาะเรามาเปิดแล้วมันบูฮุงเราว่ะฮุงจะตอนทำบิดเนาะ เนาะกาบสบายดีเด้อสบายดีผมเป็นพี่น้องเอฟซีมืดสุขูสู่คนพี่น้องเนาะเดี๋ยวว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะทางฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ซ้องบ่าวซารีซาเนลอีกแล้วพี่น้องเนาะมาพบปะกันคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่บ้านเฮือนซันเนาะบ้านนะบ้านเราพี่น้องเนาะกระต๊อบเนาะกระต๊อบของบ่าวสิงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้กระคำเลี้ยวเนาะ มุ้งครึ่งพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ฝ่าพนกำลังสิลงเนาะพี่น้องเนาะทามวัสดีก็สิเข้าไปถามความรู้สึกเนาะพี่น้องเนาะตอนเดืองดินเดืองดอนนี่แหละพี่น้องเนาะว่าความรู้สึกทางเบาสิงเพิ่นสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นน้องน้ำเนาะที่บ่องเบาสิงเนาะใส่อาบเนาะพี่น้องเนาะใส่อาบแล้วก็ใส่ล้างถ้วยล้างบ่วงซักเครื่องซักคองน้อพี่น้องเนาะก็เป็นน้องสะเงี้ยวน้อพี่น้องเนาะ อย่างนี้เลยแหละพี่น้องเนาะหนาที่โบเดอร์ก็เป็นน้องเนาะประมาณเพียงเอวเพียงเพียงเอวเลยแหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปทำทั้งงานบอสซิงก่อนนะพี่น้องเนาะนี่ก็ฝ้าฝนกำลังมืดมากเลยพี่น้องเนาะป้าจู่จู่มันกะห้ามเลยได้พี่น้องเลยเนาะพูดดีว่าทางซีโนหนาสีทุกได้พี่น้องเนาะทางซีโนเนาะตอนนี้กะทางบอสรีก็สิเข้าไปหา ทางบอสินก้อนเราไปดองไว้เนาะ,อ,ะอยู่เคมทางเราไปดองรถกระพานจอนไปมาเนาะไปดองเนาะ,ะขำแรงลงมาแล้วก็มีงววัวควายเนาะกระดังสีกรับพ่อกกับเพื่อนช้านได้ไปดองไว้บัดนี้ก็ได้เนาะอ๋อไปดองเลยนเนาะอ่ะพี่น้อ,องเนาะเลยสิเข้าไปหาทาั้งบ่าวสิงก่อน nó no, phía đâu à, và lâu dù dù nó no, phía đâu màu bò xiên xe nó no, nó no. oh. à, lao con phía uh, Nó, no. cái này cái pin cắt tóc nó no. mông phá bát phía nó no. ใน,นกะมุ่งมื้อเช้านี้พี่น้องเนาะครับอ่าทางประเสริฐมุ่งเนาะอ่าแน่นหน้าดีพี่น้องบาดนี้เนาะหน้งนี่บ่พระบ่แงนี่เนาะพอดีว่าเพิ่นสิตกใส่บ่แงนี่ทดลองเ้นะบ่แลงนี่พี่น้องเอ้ยอือเอ้ามืเช้านี่กทางบสิดีกอ่มงตัวนี้ออกนเนาะอ่บก็ได้เอาตัวนี้มาใส่ใหม่พี่น้องเนาะพอดีเป็นของ,ของเมเคเนาะพอดีคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นผ้าบัตรไม่เปน้องเนาะเป็นทางคุญ,ญนะ่เนาะพมีพระเราเป็นน้องนะเนาะวันนี้กับปลอดภัยได้เนาะอยู่ทางในกับโอ้คักเลยเป็น้องเลยเนานะอ่าพวนี้กับตะวันตกกะเขาก็เอาลูกเนาะพีนน้องเนาะตอนแราก็เพิ่ขึ้นเนาะอืมอ่าองเนะโอ้ยเนาะ เนี่ยพอดีว่าพากันเนาะพี่แดงเนาะกินพูนจิตุกเนาะก็ได้พากันขังผ่านอ่าบัดเนาะตัวที่มั่งออกมาเ้าวนี่พี่น้องเนาะก็ได้เอี่ยมทั้งขางเนาะเพื่อว่าการพูนฟ้าขามาเนาะโบ้ให้สิงโคลเนาะพี่น้องไว้เนาะสิงโคลทางในอ่าโบ้เงันบาสิงนอนเนาะ เปียกพี่น้องเลยอาตออพี่น้องเนาะทางบาสิงก็มาเลวบ้านเนาะโอ้สบายดีเนาะสบายดีเนาะทางบาสิงพี่น้องเลยเนาะสบายดีออาตอเรียกบอาเซนเออนำตรงเออขากแล้วมันจังไม่ได้หาไก่ดิอ่ให้สิงเผอี่เลยอ่าพูดีแล้วมาแล้กก็

มัดอ,อันผ้าบาดไว้เนาะยัน no ม no ันปิวพี่น้องเนาะปิวขังไว้ไงฮะขังไว้ว่ายันว่าผลผักผลผ้าเนาะอ่าพี่น้องเนาะโดยโดยเนาะเชร้านี่เด็ดจริงนะอันนี้มุ้งมือเชร้านี่พี่น้องเนาะตัวดำนี่อ่าวางมาเรงอีกคับฉากเลยเปิดจางปังแล้วอ่าทั้งบ่อสิ่งนี้ว่านอนรับเลยมาแร่งนี่เนาะไม่เหมืธรรมดาอยู่เสร็จมันส่องเข้าไปสิเนาะโดยโดย แค่เอาขึ้นก็ดีพื่อกันได้กว่าันได้เอาขึ่นนิดน้อยนึงไปมาไผมจะได้โ๊กได้ออโ๊กจะเอาล้เลยแต่เาคนกิจโจ๊กอให้ท sure ั <music Brothers> okay, yeah. ้งงานเบาสิ <nhiều> ่งสองระบบอีกว่านี่กับสองระบบได้เป็ดเออมันมืดเท่ากับเพิ่ขึ้นนะนการเอากรต่กเอาล้กตกเขาก็เอาล้ไป้องเลยหานเนาะสองระบบเนาะอยพูดดให้ดเไเนาะจะผู้ใดคิดแล้วนั่นผูกเชยยกขาวนี่เด้อค่อยมา เดี๋ยวเป็นยังพี่น้องเหรออ่ามันีอกธกรมาถามความรู้สึกของบาวซิงก่อนเนาะพี่น้องเนาะเป็นีได้อันบาวซิงที่ดินใหม่แต่อยู่อยู่บ่อโคเกันได้กับไปอยู่อยู่ได้อยู่อยู่เนาะโอ้เป็นได้มักอยู่บ่มักคักอยู่บ่ที่ดินใหม่แต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่ณซื้อให้ หมากหักอยู่เนาะด้วยปืนบ่ห่วยเป็นตะยานดะใช่ใช่ดิฉันก็จับจับเนาะถึอลูกหนงไปจึงได้เลยเฮ้อนอกมื่นถึงได้เนาะไหวหลังชวนอยู่ไหวได้อาเพื่อนท่อาเพื่อนก็จะยิงไล่หันไล่นี่จะได้เออไหวแต่หลังไงทวนเนาะปุ๊บก็เกันว่ย่านเลยที่ ตอเนาะเดี๋ยวมาในีก็มีเสียงปืนเสียงปืนเจอลูกบ้าศก์หนูให้นอ้โน้ตูแต่กระจายมาติก็มีนกกระตากระตาไม่เนาะมีกระตาแล้วลูบาศนีใพี่น้องเนาะยังยังยังม่มีบีหรอบวีถ้าในมีเนาะเดี๋ยวแต่วีพี่น้องบบาศนีใ ครับยังไม่แค้นเสื้อเนาะไม่แค่เสือ <S 2> <S 2> ้อเสื้อไม่แค่เสื้อผ้าแล้วเมนเพราะว่าอันนี้กับอันนี้เวนอันนี้ตาน,นี่ก็มีแล้วเนาะตาเมนอันสบกสบูพี่น้องเอ้แล้วก็มีอย่งางแน่วสีเงินจับเบิ่งดูห่หามีอย่างแน่เป็นเป็นทางสาบุนบ่เป็นเอามา, <S <S าอ่าซบ,บุนบ้านนาสบุนบ้านนาพี่น้องเอ้เนาะโอ้มีอย่างแน่นี่มีเอ่อโอ โอ้มีโอมีกระซามเออเนื้อว่าคัดนี่แหละพี่น้องเนาะโอ้ผับยังนี่ผับเพโอ้สีชมพูหวานแววเลยเนาะโอ้หมักบ่สีชมพูนี่โอ้กหมักเนาะโอ้คักคักคักลองใส่ลงไปดูหะผุดชัยได้นี่ะเพราสิงเจ้าใส่เปลีนอยู่วะใส่อยเบิ่งดูหะฮะใส่ยำหนาวโอ้ เออขาดขาดขาดนี่ก็เป็นภาพภาพเซลโตเนาะเออลองเลยตุ้มตุ่มย่ามองดูห่ะไม่จริงเออลองลองตุ้มกระโตย่ามองดูห่ะเช่นนี้ลงปุ่มว่ามาเสียงลงนกกมจักจ่ะเนาะลองตุ้มป๋อใหญ่ได้เห็นเนาะลองตุ้มกระโตย่ามองดูห่ะตุ้มข้างหลังมาข้างหน้าเลยจะลองด้วยให้นเคยเบิ่งดู้ก็ยังจะได้เห็นวะ เราบังด้วยฮะปอดีบ่ปอดีอ้าวหักแล้วหักแล้วพี่น้องไอ้เนาะตากระมีแล้วบ้านไอ้เนาะอือบัวอ่านว่าอีกว่าว่าน้ำบัวแรงนี่ป่ดตน้องชาบ่เมื่อเช้าคนละอ่ะเมื่อเช้าเธอบ่เออไปจะอ่ามื่อเชือสิบ่เอะไรกันนอนบางทีพวกนี้นะน้ำละ ถ้าอาบได้เขาอาบถ้าอาน้ำได้ก็นอนมันก็เย็นได้เออตอนแรกเขาอาบนี่ก็นอนเย็นได้บอกสิี๋ยว่าถือน้ำเป็นแรงบ่ได้เ่ราะหนาวว่าหนาวว่าโอ้ถือน้ำเป็นแรงเพราหนาวว่าะฉะนั้นเออธรรมดาตอนเช้าได้หนาวเนาะจะคอยได้แต่ว่าเราว่าตอนแรกหนาวว่ราะฉะนถ้าว่าอาบตอนแรกนอนเด้เนี่มันจะเย็นได้เพราะว่าตื่นจกมุ้งะดาจกมุ้งจะตื่นแต่ได้ไหมเจ๋งตื่นเลยเนาะกับเมียนยุ่งเจ๋งเลยก็ตื่น <c oughs> จากมือตอนเศ้าจากตื่นเนมืเทนมืเเศร้าอีน<อ>มงเศ้านานคเคตื่นตัวเศ้าคยไปชไอืมด้กินข้าวกินน้ำนะบ่มาแรงนี่ยมแงนี่ละกินกับังมาแรงนี่อตงไ่ลกไข่หรอลกไข่กินโอ้ย่างนี่เราคนนี้ได้กินกน,นะางไ่ลกไข่ขกินมารงเนาะ อยู่ตัวคนเดียวงายสบายเนาะยังไลยังเต็มอยู่โนอะเลยใครกับเบิดจักนวยแล้วใคราเบิด์กหน่วยาเบิด์หน่วยโ่้ย6หน่วยแต่ว่านี่ถ้าได้กินตัวนี่โอ้จะได้มาทอดอีกอันบะแลงนี่กับเบิรเยอันจักรนวยบาแลงนี่จะอาจักนวยบะแล้งนี่ที่กินมันเหลืองเลยดิมันเหลือบ่ห่วยคือวาซัโนะบบนี่ ็ดกินย tamam ูเิน um> um> ี่บ่แรงเนาะหนึ่งข่าวะไม่ได้หนึ่งข่าว่มกินข้าวเย็นเลยเอาตอบเพราะว่านายโยนไอ้กินกะลาอยูพี่น้องเนาะจะเป็นิ้นหอกิ้นเหงเนาะลายยางอยพี่น้องเนาะใครมาบอกมาม่าเนาะมีเนาะจะมีของฝากของต้อนเนาะลายครูลายคนกับมหาเนาะดีใจว่าที่ว่าทั้งคนยูทูบเบอร์กับมหาหลายดีใจเนาะ บ่เคยคิดบ่เคยฝันว่าสิมีคนมาเว้านางเว้านางว่านําเฮาเนาะแล้ก็ก็ยังมีแบบยูทูบเบอร์ก็มาเนาะหลายผู้หลายคนพี่น้องเนาะทั้งบ่าวสิเพินก็เมื่อยมาอ่าพอสมควรแล้วเนาะก็ถือว่าถึงว่าโอกาสนี้กได้ฝากใจพรแน่พี่น้องนะช่วงนี้ก็ได้เนาะอ่าทั้งที่ทั้งเฮาก็ดอกดีใจเนาะที่เข้ามาหาทง่าสิเนาะพี่น้องเนาะมาสดๆเนาะพี่น้องเอ ทำยาลอาโจู๊กล้งจานกรม็มีบ้านนี้เนาะทำงามแล,ล้วกำลังจมกล้างถ้วยล้างบ้วงบ้านนี้น้าน้นานล้างถ้วยล้างบ้วงเข้าไปตักอยู่ในหนองคุณบ่เ,นอนเอาในหองจมูกกับซ้ำเนาะล้างซักแล้วว่าเสื้อผ้าเสื้อผ้าเมืเ่อวานซักแล้วว่าท่านด้ซักบ่ถ้าเบ็ดซักพร้อมกันกับโจนี่บ่คนอื่นเนาะออกแล้วบ่ป้ายส่งนะเจ้าออกแล้วบ่ เออออกเด้ออ่ายันเราเอฟซีคนว่าเ e อ้าแหกบอกเราวเน่ว่าฉันออกแหกแน่เน่แล้อ่าพี่น้องเอ้เนาะบาอเราบอกเคยใช่ไหมบางทีเราบอฮู้ว่าฉันปลายส่งดิอ่อเอฟซีคนว่าออกเนาะเออพคนว่าออกออกแหกเราเลยเด้อว่าฉันอ่าเป็นว่าบางทีเราบอกเคยใช่เห็นนะยันเราเราบอจักพี่น้องเอ้เด้อทา,า,อา,า,างวาสินก็นออกไปทิดร้อยแล้วเนาะ เออเป็นได้ชาผวกชาผมแล้วรู้สึกสบายหัวอยู่บ่อืมมาอื่นกระชาอีกเด้อเบิ่อเด้ออ่าชาพวกชาผมมีอีกพี่น้องเลยเนาะชาถุงมือมันยังสบายที่เบาหัวเขาอ่ามันก็เบาแล้วบ้านี้พี่น้องเนาะเออหักแล้วหักแล้วบ้านี้ผลทุ่งลิ้นปกเป๊กบ้านนี้เนาะโอ้พอดีว่าสิงนอนนอนคักเลยบ่แนเรงอี่เนาะเออมานอนบ่เลสกรือว่าบวชบ้านนี้ บ่ฮ้อนปานไดเนาะเออเพราะว่ามันพุ้นสิตกได้บ่แรงพี่น้องนี่เนาะมื้อคืนนี่ก็บ่ได้ฮ้อนเนาะมื้อมื้อบ่ทันอิดฮ้อนเพิ่นว่าซั่นเออโดีว่านบ่ตกเลยมื้อนพี่น้องเอ้ยเออักแล้วักแล้วแล้วคจันอยจังสิกลางอันนั้นเนาะืมกินข้าวกินน้ําแล้วแล้วเนาะ่กินข้าวกินน้ํากมากินอยู่นี่แนี่กินอยู่ตเตียงตัวนี้เนาะนเฮาก็เป็นอ่ามองยมอนอน นี่น่าจะไพเซงอาทิตี่นอกระเก็บเมี้ยนตัวน,น่ะตัวน,นี้ก็นีน่เนาะติดตั้งเรียบร้อยพี่น้องเนาะตัวน,นี้เปิดปอด๊อกกอร์ฮุ่งเลยโมมีมืดบา,นาดนี่มันเต็มเลยเด้บ้านี่เนาะบ๊วดแต่ว่ามืออื่นจะปเปิดเปลี่ยนอยู่แต่ว่ายวเปิดปให้คอยเบิรงด้วยใช่หมุนะ่ะเปิดให้คอยเบิร์นด้วยใช่ฮัน,นดีโอ้ <laughs> เป็นอยูฉ่ฉัเนาะ โอ้ค oh, ่ะค่ะคัะค่ะค่ะว่าแต่ถาดมันเบิดเด้อเนาะเบิดโอาเป็นถาตดมันเลยเลยนะเนาะเสื้อแล้วบาดทในพะี่น้องเนาะทางเราเปิดเปลี่ยนอยู่นะเนาะเจ้าใส่มือนั่นหมอวานในเบ็ดเบ็ดอดีเนาะเรานะ่าเปิดแล้วมันบูฮุ่งเราปะหุงนะห่งจะตอนทำบิดนะเราปะาแมืนความเราพี่น้องนะเนาะมเอนี้ก็มันก็นเต็มแล้วบาดทในะพี่น้องเลยไปเอาคู่อันนั้นมาไว้ด้วยวย่าสิ่งถังมันดำๆำนะไหมถังน้ำนะ อ๋อเจ้าทางดับน้ำนะมันไม่เห็นอยู่ทางในพี่ <c oughs> ทางแรกบาทนี่พี่น้องเลยเนาะ <c oughs> อ่าโอ้เนาะเอขังคักเป็นยังบาทนี่เออบ่อบต้องย่านบาทในความคืนมาอ่าตั้งไว้เนี่ยเฮ้ยนั่นแหละอ่าพี่น้องเนาะทางตรงน้ำเมื่อวานนี่พี่น้องเนาะตรงน้ำไว้ใส่พี่น้องเลยตกเมื่อวานนี่ กระสอบกระซ้าเนาะขวดพี่น้องเนาะแล้วก็เก็บไปทางนอกกุลแหละเนาะเอาแต่นี่กษิิได้กราบก้นบาดนี่เตทวสิงเด้อร์แดงเมื่ออื่นเนี่ยกษิตขามาเยี่ยมมายาไม่กษิตขามาลินน้ำไม่เนาะแต่หมอสรีก็มีอย่างหลายเนาะจาังใดก็ล่อรุ่นน้ำกันเนาะเรื่องที่ดงที่ดินเนาะเรื่องราคูละค่าเนี่กนยกสิตอ่า ถามไม่อยู่พี่น้งนองเนาะเพราะว่าเรื่องราคาราคานี่จะน่าสิต่อรองได้อยู่เนาะเรื่องราคานี่เพิ่นว่า60,000เนาะแต่นาต่อได้อยู่ประมาณ50,000นี่ก็น่าสิได้อยู่เนาะแต่ว่าอยู่หันอยู่เนาะาว่าเพิ่นือให้เนาะโอ้เอาๆพี่น้องเนาะเป็นกังใจให้บาวิงนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาคนบัดน,นีว่ <laughs> <laughs> าสิยุงบ่โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยอสงก ป้าเากับครับแะ่นงประชานเ่ากยุงเริ่มลายแล้วพี่น้องกระจได้ขอจบคลิปไปก่อนแล้วบานนี้ก็ได้แล้วพี่น้องเนาะทางวัสาร์นี้กันเนาะคนกัามืดลงแรงแล้วเนาะจังไนกับูๆเนาะพี่น้องเนาะรอรุ่นน้ำกันแล้วพี่น้องเมื่อนี้เนาะทางไานกัแลอดลุ้นน้ำกัน่าซีได้ลดคงราคาเท่าใดเนาะแต่ลเท้ง จ้าของติดเงินแจ้งมาแล้วว่าหกหมื่นเนาะพี่น้องเนี่ยไอทางเราสีต่อลงอยู่เนาะอ่าเต้พี่น้องเนาะเนาจังไรกันสีำลำราบไปก่อน,ลอน,อนแล้วน้องย่าน้ะพี่น้องเนาะหึงห้างเนาะเนาสบายดีเด้อเนาะสบายดีวาสิงเนาะควันดีเด้อวาแดงเด้อเออควันดีกระบกคอยน้ำเด้อเ่้คอยชื่อเลขยกเว้ยนิ้วถื <c ười> อเนาะเออพอหยอกวาสิงก่อนพี่น้องเห็นเนาะเอ๋อไปก่อนบบบน,นี้เนาะอ่าพื้นนี่ก็เอาเก็บไวใบม้วนเจ้าสิจูแพยวาแดงบ่ มาซิงไฟต้นแรงจุไฟต้นแรงเนาะเออจุเจ้าก็ขอจุเด้อแต่ว่ามันใหม่บ่บกว่าบัดอย่ามันมันโหงได้จ้ก็อจุทางกาพุนลนี่นี้อ่าอยู่นี่ว่ามันใกล้คพนะโอเคซะเนาะทางสดก็สิได้ขอจบคลิปไปก่อนแล้วพี่น้องเนาะห่างอยู่พุนเนาะป๊าโอ้ย่านเด้พี่น้องเนาะอ่อ่าเตมบุบําบําอยู่เนาะโอ้ยตายพี่น้องเอ้ยเอ้าพี่น้องเนาะทางสดก็สิได้ คลิปไปก่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะพีพบาทประการใดเนาะขอโทษขออภัยผมเป็นพี่น้องเย็ซีเบิ้ลสู่ขู่สู่คนเนาะคำบ่คำจาใดเนาะพี่น้องเนาะทางบ่สดีเนาะบ่บ่มมวลน้องทูเนาะกราบขอโทษขออภัยผมเป็นพี่น้องเย็ซีเบิ้ลทุกๆท่านเนาะสตาร์ทิ่นี่น้ำลาไปก่อนแล้วเนาะจังใดก็รอรุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะเรื่องดินเรื่องดอนเนาะทางนั่งหกกะน้ำเนินการเนาะถามเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะเรื่องละกงราคารนี่ครับ หกหมื่นเนาะสิบห้าคูณซ้าเนาะพี่น้องเนาะความกว้างหนึ่งสิบสิบห้าคนเงี้ยวซ้าเนาะพี่น้องเนาะเอาจังไรกะเราุูนน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะดึงดินดึงดอนเนาะเอาจังไรกะความกับคุณทางพอพี่น้องเอฟซีเบอร์สุขุสุขชนคือเก่าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะในสิ่งสำคัญแล้วการกดถามโฆษณาพี่น้องเนาะจังไรกัมาสวัสดีกับกับความกับคุณทางพอพี่น้องเอฟซีเบิร์ทุกทุกฐานเนาะ เอาสําหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าว่าผู้ผู้รักผู้ใหญ่เนาะท่านใดเนาะสนใจเนาะพี่น้องเนาะอ่าสมทบอ่าเอดดอนเนาะพี่น้องเนาะของบ่าวสิงเนาะพี่น้องทางบ่าวีกอ่ายินดีเนาะพี่น้องเนาะเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะถ้นเือใจฟังใดเนาะก็อ่าได้เบิดเด้อพี่น้องเนาะจะเป็นทีมงานเนาะบ่าวแสนเนาะได้ทานก็ได้เนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะา่าวสดีกสิได้ขอจบคลิปไปก่อนแล้วเนาะอ่ย่านเด้อพี่น้องเนาะ ฮึ่งฮ่างยุ่งฟุ้นกรเตีมตกแล้ป่านนี้เนอะเนอะสาบาดีด้วสบาดีพี่น้องเ้ยเนะ